君が好きなのは魔法使いの僕だ。俺をバカにしないでください。今すぐ取り消してください。
สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานในรอบนี้ตั้ง7 เดือนแน่แต่วันนี้เรากลับมาพร้อมกับอนิเมะที่น้อยคนจะเคยดูและรู้จัก มีชื่อเรื่องว่า Kono Danshi Mahou ga Oshigoto Desu ถ้าพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นแนว BL หรือว่า Boy Love นั่นเอง มีแฟนตาซีด้วย อนิเมะตอนสั้นไม่เกิน 8 นาที มีทั้งหมด 4 ตอนจบนะคะ เป็นเรื่องราวของชิฮารุ คาชิมะที่เป็นนักเวทมนต์ เขาได้นั่งดื่มในบาร์แห่งหนึ่ง แล้วโทโยฮิ อุซุมิเป็นนักเดินทางได้เข้ามาขอนั่งดื่มด้วย ในคืนนั้นหลังจากที่ทั้งคู่ดื่มเสร็จ และกำลังจะแยกย้ายอุซุมิได้ตกหลุมรักคาชิมะ และสารภาพออกไปในตอนนั้นเลย นายเอกก็แอบเขินแหละ ทำงานมาตลอดไม่เคยมีแฟนกับเขา เลยไม่เข้าใจว่านี่คือความรักหรือว่าอะไรกันแน่ ตั้งแต่วันนั้นเขาทั้งคู่ก็พบกันมากขึ้น มีช่วงเวลาดีๆ แล้วก็เหมือนไปเดทกันนั่นแหละทุกคน เหมือนเรื่องก็กำลังจะไปได้สวยใช่ไหม แต่ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คาชิมะลังเลในความสัมพันธ์ เลยหนีความจริง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง เขาทั้งคู่จะสมหวังไหม ต้องไปติดตามเองนะคะ ในส่วนของคะแนนนั้นเราขอให้ 9 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ สำหรับเราเราชอบมากๆเลยทั้งภาพสีเนื้อเรื่อง รวมไปถึงเพลงประกอบ feel good สุดๆสะท้อนให้เห็นถึงความรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ที่มาจากใจพระเอกจริงๆ เพราะว่าในอนิเมะอะค่ะ มันมีฉากหนึ่งที่เป็นกุญแจสำคัญที่บ่งบอกว่า ความรักของพระเอกที่มีต่อนายเอกนั้นอะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ไม่ได้รักเพราะว่านายเอกเป็นนักเวทมนต์แต่รักเพราะนายเอกเป็นนายเอก ซึ่งเนื้อเรื่องเนี้ยก็ถือว่าปูเรื่องมาดีนะคะ แล้วก็จบได้สวย แต่จะเป็นยังไงทุกคนก็ต้องไปลุ้นกันเองละค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วล่ะค่ะบาย
不確かな想いも夜空にお運びあれ。
Kono Danshi、Mahou ga Oshigoto。